สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเล็กนะคะในช่วงของ Socialcam ก็วันนี้จะมาเทคนิคการเขียนคิ้วง่ายๆนะคะ อย่างคิ้วเนี่ยคิ้วแน่นอนเลยคุณก็ต้องมีลักษณะของการถอนหรือไม่ก็กันคิ้วนะคะในส่วนตัวของเล็กแล้วชอบการถอนมากกว่าเพราะว่าการอย่าคันจะบอกอีกแล้ว แป้งเพราะว่าเวลาเราถอนเนี่ยมันจะเป็นตุ่มเป็นตุ่มบางทีก็อาจจะเกิดขนคุดเกิดอะไรได้สำหรับเล็กนะคะสำหรับคนอื่นเล็กไม่รู้ ก็อาจจะมันแล้วแต่ต่างกรรมต่างวาระนะคะสำหรับวันนี้ที่การเขียนคิ้วไม่ให้การเสียเวลาก็คือเราจะใช้ แล้ววันนี้เราจะแบบมาแนะนำว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ พวกสีเขียนคิ้วฝุ่นหรืออะไรก็ได้ลองใช้สีที่มีอยู่นะคะวันนี้ที่เล็กมีอยู่คือเดอะปาล์มตัวนี้อันเดียวเที่ยวเพลินเหมือนกันเป็นคนชอบใช้อะไรไม่เยอะแต่ ใช้ได้หลายอย่างวันนี้สีที่ใช้ก็คือเป็น matte โลเซนนะคะเราจะเขียนโครงคิ้วโดยการที่ใช้ฝุ่น ก่อนแล้วก็จะมาตามด้วยดินสอเขียนคิ้วนะคะอันนี้ซื้อได้ที่ไหนที่น้องโยมีนะคะตัวนี้เลยบอกได้เลยว่าดี ดีใช้ได้ดีเลย แต่อีกตัวหนึ่งที่ดีกว่าก็คือซื้อที่ญี่ปุ่นแต่ว่าไม่ได้ไป <laughs> แต่ว่าคุณสมบัติพอๆกัน นะคะแล้วถ้าเกิดท่านที่ ไม่ถนัดการเขียนคิ้ววันนี้จะเขียนแบบว่าในลักษณะของคนที่เขียนยังไม่ถนัดเนาะ นี่ค่ะเราจะเริ่มจากท้องคิ้วก่อน นะฮะ เห็นไหมฮะว่าเราจะเริ่มจากท้องคิ้วก่อนเพื่อที่จะไม่พลาด ง่าย นะฮะ เสร็จแล้วก็ดูจากการท่านจะต้องหักคิ้วองศาคิ้วคือให้ดูที่เลนตาอย่างนี้นะฮะนี่คือจุดที่สูงสุดของ โหนกหลังคาคิ้วนะคะเสร็จแล้วก็หักเริ่มหักลงนะฮะแล้วแต่ว่าจะหักน้อยหักมากก็แล้วแต่นะคะดูว่าโครงหน้าคุณเป็นยังไงลองหาจุดให้นั่นแต่ถ้าการเขียนลักษณะเหมือนของเกาหลีเนี่ยเขาจะหักแค่นิดเดียวนะคะ หางคิ้วจะไม่ยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยให้สังเกตหลาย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 อย่างเพราะว่าอย่างคนเกาหลีเนี่ยเขา จะมีใบหน้าที่ค่อนข้างจะกว้างหรือกลมบลานั่นเอง เสร็จแล้วนะฮะหลังจากที่เราเก็บท้องคิ้วเสร็จเราก็มาดูที่ นี่เลยค่ะ คิ้วด้านบน เทคนิคนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ชอบแต่งหน้าเยอะไม่ชอบแต่งหน้าจัด แล้วก็จะได้ความนุ่มละมุนนะฮะ มันก็จะมีความฟุ้ง soft ๆไม่ได้แบบว่า hardcore เสร็จแล้วใช้สีที่เข้มขึ้นนะฮะวันนี้จะเขียนคิ้วจะใช้สองสีนี้นะฮะ ก็คือเป็น Matte Food นะคะของ เดอะปลาเหมือนกันเช่นกัน คือน้ำหนักคิ้วเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่อนกลางเข้ม
Never fall in love again.
มาจริงๆแล้วนี่ก็ดูแบบเนี้ย soft ละ พู่กันที่ใช้นะคะเป็นพู่กันหัวตัดนะคะยี่ห้อนี้ดีมากไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่ซื้อที่ Terminal 21 แล้วก็ขนก็ค่อนข้างจะแข็งแต่อ่อน ให้ดูนี่ แล้วก็มาเก็บที่หัวคิ้วเบาๆอย่าเขียนหัวคิ้วหนักมากนะคะให้เห็นลักษณะของลายขนบ้างเพราะว่ามันทำให้ดูเป็นธรรมชาติเนี่ยฮะ ของเล็กตรงนี้มันไม่ใช่หัวตัดนะเราเป็นเหมือนแบบไฝแล้วก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอะไรที่เราต้องแก้ ใช่ดูลักษณะของการเขียนฝุ่นมันจะเป็นซอฟต์นะฮะ
If I love
นี่สองข้างเลยเนาะ
and I choke on my reply, I'd rather
เก็บนี่หาท้องคิ้วก่อน
you honestly
ถ้าดูดีๆเห็นไหมขนคิ้วเลยเนี่ยเราจะเก็บที่ท้องคิ้วก่อน
live a lie.
เสร็จแล้วปุ๊บมาดูนี่
Who am I?
แต่เล็กจะวาดเลยมันนิดนึงของหลังคาคิ้วแล้วค่อยลงเพราะว่ากระดูกคิ้วของเล็กตรงนี้ไม่เท่ากัน
Do?
สังเกตดีๆนะคะว่าคิ้วแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นหาจุดว่าข้างไหนสวยที่สุดอย่างข้างนี้จะโก่งเลยข้างนี้จะแบบว่าลงมาหน่อยถ้าดูให้ดีเนี่ยให้ดู เห็นไหมฮะ
And sometimes
เราต้องหาความสมมาตรระหว่างกลางของตัวเรา
the honesty's too much, and I have to close my eyes and
เพราะว่าข้างหนึ่งจะยาวข้างหนึ่งจะสั้นนะคะ
I wanna hold you till I die, till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subsides.
สำหรับคิ้วด้านนี้แล้วตรงหัวคิ้วด้านบนเนี่ยค่อนข้างจะไม่มีขนก็เลยต้องเติมด้วยฝุ่นลงไปเพื่อให้ความซอฟต์แล้วก็ให้ความสมมาตรเนาะ เสร็จแล้วก็ใช้สีเข้มเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ
Tenderness survive.
นี่ตัวนี้
I'm just a writer, still trapped with
เก็บที่หางคิ้วนะคะ แต่ลักษณะการเขียนด้วยฝุ่นเนี้ยมันจะทำให้แบบติดไม่ทนนานเนาะระหว่างวัน
prize fighter,
ก็มีอีกหลายเทคนิคแต่วันนี้เราจะเสนอเทคนิคฝุ่นกันก่อนละกันจะได้เข้าใจกันง่ายๆ
you. And sometimes when we touch,
เสร็จแล้วก็เนี่ยหามาเก็บที่
the honesty's too much, and I have to close my eyes and hide.
ไล่เงา เห็นไหมฮะ
I wanna hold you till I die, till we both break down and cry.
เห็นไหม ก็จะได้ความสมมาตรของคิ้ว เสร็จแล้วถ้าอยากให้เนี้ยบจริงๆแนะนำให้ใช้ดินสอเก็บนะคะเก็บที่หางคิ้วระหว่างท้องคิ้วกับหางคิ้ว
Subside.
At times I like to break you
แต่ด้านบนเราก็จะไม่ยุ่งกับเขาว่าเหมือนกับว่าเข้มล่างแล้วปล่อยด้านบนฟุ้ง
and drag you to your knees.
เนาะ คมๆ
At times I like to break through and hold you endlessly.
แล้วจะมาเก็บแค่ตอนช่วงเนี่ยค่ะ
At times
ช่วงที่หักคิ้ว
I understand you, and I know how hard you've tried. I've watched while love commands you
มา ก็เหมือนกันเหมือนเดิมก็จะมาเก็บที่ท้อง
and watched love pass you by.
ท้องคิ้วนะไม่ใช่ท้องคน
I think we're drifters, still searching for a friend, a brother or a sister. But then the passion
เห็นไหมครับว่าเกาหลีก็จะแค่แบบปุ๊บปุ๊บละหักนิดเดียวปุ๊บปุ๊บละหักนิดเดียว เนี่ย อันนี้จะดูคิ้วเข้มเพราะว่ายังไม่ได้แต่งหน้าเลย
touch. The honesty's too much, and I have to close my eyes
นะ เขียนคิ้วไม่ยากแต่ว่าที่เห็นนี่ก็ดูเหมือนว่าสีมันจะเข้มใช่ป่ะมันมีอีกวิธีหนึ่งเราก็ใช้
I wanna hold you till I die.
มัสคาร่าคิ้วนะครับ ปกติจะใช้แม็กด้วยแต่ตัวนี้สีค่อนข้างจะอ่อนนิดนึงแต่ว่า
I wanna
ก็ใช้ได้นะตอนนี้เพราะว่า
feel the fear in me subside.
ไม่เดินไปหยิบ แล้วก็มาปัดขนคิ้วเบาๆ แค่ตรงหัวพอ นะฮะ ก็จะเกิดความซอฟ เสร็จแล้วในลักษณะของคิ้วถ้าเราเกิดเขียนคิ้วหัวคิ้วอย่างนี้เราก็เอามาแก้ไม่ได้มาแก้ค่ะหมายถึงว่ามาใช้ลักษณะของการ shading ช่วยเพิ่มนะก็ยังอยู่ที่ Sephora นะคะนิดนึงเพราะสีเขาค่อนข้างจะใกล้กับผิวก็คือจริงๆต้องหา shading ที่
That love's just
ใกล้กับผิวเรา ไม่หลอกมากสัก2เลเวลหรือ3เลเวลพอ
is love,
เห็นแล้วก็จ่าย นี่ค่ะมันก็จะเป็นเงาไปนะเห็นนะฮะ
song.
นิดนึงเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าลิเกเนาะ ตัวนี้ก็ยังแนะนำกันอยู่
Lord, we don't need
เนี่ยค่ะ
another mountain. There are mountains
เห็นไหมคะไม่ยากเลย
size enough to climb.
เก็บนิดนึง แล้วค่ะสำหรับคลิปเขียนคิ้วนี้ก็8นาทีแล้วแล้วก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์บ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูวันนี้เราจะไล่ทีละ
There
step by step เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เขียนคิ้วไปก่อนแล้วเมื่อกี้เราลงแป้งไปแล้วเราเตรียมผิวแล้วนะคะอันนี้ก็มาเขียนคิ้วแล้วต่อไปก็เป็นเรื่องของตาค่ะ เจอกันค่ะ